และก็เพิ่มอันไหนดีนะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูอันแรกอย่าลืมไปดูด้วยเนาะ เดี๋ยวมันขาดตอนนะฮะ อ๋อ พี่ลืมไปเลย อันนั้นพี่ไม่ได้เจออะไรทั้งสิ้น งั้นพี่เอาเป็นอัน พี่ว่าเอาไอเนี่ย บ้านเนี้ย บ้านแมนชั่น เอาเป็น garden กดตรง garden แล้วมันจะมีของอยู่หาแป๊บ ไม่ใช่ garden สี bedroom แล้วอันนี้แล้วพี่จะเปลี่ยนเป็นสีแดงๆหน่อย ประมาณนี้ ดูแดงๆเลือดๆนิดนึง แล้วก็ทำอันนี้เป็นสีแดงเหมือนกันฮะ ชอบแดงๆเลือดๆประมาณนี้ ใช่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  ล็อบบี้สวยดีนะเท่ๆเลย อันนั้นคือกำแพงฝั่งนู้นใช่ไหมชนะพี่เอาอันนี้ ให้มันกลายเป็นอันนี้แล้วเนี่ย อันนี้แล้วกัน พื้นสีเทาๆเข้มๆ เอาเทาอันไหนในดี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  เอาเป็น อันนี้แล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนอันนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปสนใจไอ้นั่นที่มันบั๊ก สวยมากเลย พี่เอาไฟสุดเลยแล้วกัน แล้วก็เอาเป็น house แล้วก็กดเพิ่มเติม ฮาโลวีน แล้วก็เอานี่ แล้วมันจะมีโคมไฟอยู่ พี่จะเอาไว้เป็นแบบนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง ชึบ แล้วก็เอาอันนี้เป็นอีกอันหนึ่ง แล้วก็เอาอันนี้ติดหน้าต่างดีไหมอ่ะ เอาติดไม่ได้หรอ เดี๋ยวว่าจะเอาเป็นแบบ ฮัลโหล เราอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้หรอ งั้น เอาไงเดี๋ยว ไม่เอาแล้วกัน ในเมื่อน้องไม่ได้พี่ก็ไม่เอาฮะ แล้วก็ติดอันนี้ไว้นิดนึง ดูสวยดี แล้วก็เอาเป็นที่นั่งดีกว่า เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งนะฮะ อ๋อ พี่รู้แล้วจะเอาของอันไหน เป็นบ้านบีชเลยแล้วกันนะ living room นี่ วางไว้ตรงนี้เลย อันนี้คือสลับไปอีกฝั่ง ใช่ใช่ประมาณนี้แหละ สวยดี แล้วก็วางของไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาพรมซะหน่อย สวยดีนะทุกคน ตรงนี้พี่จะเอาเป็นไหนอะไรดีนะ เอาเป็น เอาเป็นบ้าน bubble แล้วกัน kitchen ทุกคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย แพ็คนี้มันสดใสไม่ใช่เหรอเพ่มันจะทำให้ยังไงให้มันดู หลอน นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องก็รู้เอง ลองดูดีๆ นี่มันเหมือนเลือดไหมทุกคนลองดู แฮนทันแทน เป็นไง แล้วก็เอาอันนี้เพิ่มสีแป๊ดๆหน่อยดีกว่าจะได้ดูหลอนๆ ชึบ นี่ หลอนขึ้นเลย มูฮ่าฮ่าฮ่า พี่ว่าเอาอันนี้ดีไหมอ่ะ มันจะดูไม่หลอนหรือเปล่า ชึบ เรียบร้อย เอาเป็นแดงๆแล้วกันจะได้ดูหลอนๆหน่อย แดงแล้วก็ด้านข้างเอาเป็นส้มๆแล้วกัน ลองดู ไม่แย่ไม่แย่ เลิศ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  แล้วก็เอาเป็นอันนี้ แล้วก็เอาเป็นนี่ แล้วก็หาอีกรอบ โอ้ มันจะผิดอัน ผิดอันเหมือนเดิม อันนี้ อ้าว ไปไกลเกิน ได้แหละ ชึบ แดง อีกอันหนึ่งคือส้มแล้วกัน เหมือนเดิม อุ้ยสวยนะทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่สวย คำถามคือแล้วว่าเราจะเปลี่ยนอันนี้ยังไง เปลี่ยนเป็นสีเนื้อกัน ห้องนี้พี่ขอคิดก่อนนะว่าจะเอาอะไรดี เอาเป็นห้อง อ๋อ นี่ อันนี้คือ modern room นะคะทุกคน เอาเป็น อันนี้ แล้วมันจะแดงๆหน่อย ไม่มีสีแดง เดี๋ยว เอาเป็นสีแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้เอาเป็นห้องทำครัวแล้วกันนะฮะ แล้วพี่ๆจะเอาเป็นแบบนี้ ชึบ ชึบ โอ้ยผิด ชึบ แล้วอันนี้สักสองอัน ชึบ ชึบ แล้วก็อันนี้ด้วย แล้วก็เอาอันนี้ออก แล้วก็เอาอันนี้เข้า ทำไมดูเละเทะจังเลย ชึบ แล้วก็เอานี้เข้า เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้ากับการแต่งบ้านฮาโลวีน ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ part หน้า